เอา
ประชัน
คุณวาดกับคุณลุงเมื่อกี้ เห็นจกตากันแล้วมานั่งเคียงคู่กันได้ไงคะคุณวาด
เพราะว่านั่นคือการแสดงค่ะ ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ
อืม
ตัวจริงเรารักกันนะคะ
นี่ นี
ใช่ค่ะ
่
พี่เขาเก่งมากแล้วเราได้เทคนิคจากพี่เขาเยอะมากเลย
น่ารักมากเลย
คือที่สุดเลยนะคะ ทุกคนวันนี้แบบ
โอ้ขอบคุณ
อยาก
ใช่ใช่
ค่ะ
บอกว่าพี่วาดเก่งมากค่ะ
ใช่
พี่น้ำผึ้งเก่งมาก
พวกเราทุกคนต้องเรียนรู้จากพี่วาด
ถูกต้องค่ะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นนะคะ
อ่า
ก็ได้สภาพแวดล้อม ได้คนเล่นที่ดีด้วยอย่างเงี้ย เราก็ไม่เล่นเล่นไม่ยาก
ดีดปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้โหแบบ
เออเหมือนรังแกรังแกอย่างเงี้ยลูกกรุณก็ร้องอ่ะอุ้ยน้ำตาหยดปึงปึงปึงเราก็เอาเลยสนุกมากต่อต่อต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ที่สุดเลย
ขอท่าบีบคอนิดนึงค่ะคุณวาด อุ๊ยอุ๊ยบีบแบบน่ารักเลย อันนี้นอกจอนะคะท่านผู้ชม ถ้าในจอนี่คุณว่าจะตาขวางมากเลยอ้ายมืออันนี้นี่จอนี่
ใช่ ฝากติดตามละครซิ่นลายโส้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่วาดกับรุ่งอรุณ
ใช่แล้ว
คุณด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ใช่แล้วเนี่ยนอกจอน่ารักมากทั้งสองคนเลยนะคะ ดอกอ้อทุ่งทองนะคะ คุณรุ่งอรุณแล้วก็น้องน้ำผึ้งนะคะทองกวาวของพวกเรานะจ๊ะคุณว
ค่
เอ
าด
ะ
อ ใช่ใช่ใช่ทองก่วาวที่เราเคย
นี น่ารักมาก เย
ที่เราเคยหลง่ไหลไง
เอ
เอ
ใช่ไหมอันนี้ก็
อ
อ
FC ใช่ไหม
เออ แมน FC เล่า FC เล่าเออ
เออเล
หลงไหลิถูกคนแล้วค่ะ
ศ
สุดยอดสุดยอดเออ
ขอบคุณมากค่ะ
เออ